ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางความฝันของแม่จิตนะคะ แม่จิตเลขฝันกับเลขพระ ไหมานะคะ เป็นเลขตรงกันนะคะ ตรงกันนะคะ พระเพิ่นทำความสะอาดบาดถูไปถูมาเลขขึ้นสองตัวแดงจึงคืงนะคะ กับเลขฝันแม่จิตฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์ขับรถขับไปขับมารถกลายเป็นเรือนะคะ เลขตรงกันจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
แล้ว
แม่จิตเสียงแม่จิตเป็นจังซี่แต่พัดเกิดได้บ่แม่
แม่นถามแถวนี้เลย
เสียงแตก ว่ามันคนอายุ14
เอากะ
15เนาะ เป็นตะละมวนให้
แตกสาวสาวอัน64
ได้ไปนำหมอลำบ่แม่
<laughs> บ่เคยจักเทื่อ อยู่แต่เฮียนเจ้าของ
นนทิยาเคยเอาแนวทางแม่จิตมาลงอยู่ตอนนั้นที่ว่าเพิ่นสัมภาษณ์เพิ่นที่ว่านอนขึ้นบ้านเนี่ยเนาะแม่เนาะ
แม่น
งวดนั้นเคยเข้าอยู่
โอ้กันเขาคืองวดนั้นก็ดีแล้วเนาะ
พักหลังกับ พัก
ถือทั้งลอตเตอรี่
ไอ้ ช่วงนั้นก็
สองใบทั้ง
ไม่
ใต้ดินปาดว่ามันถือเบิดทุกคน
บ่มีคนลงทุนนำ
มันทำบ่หลาย
จ้าแล้วแม่เลาก็บ่ค่อยอยู่บ้านเลี้ยงหลานหลานน้อยไปไสแม่มื้อนี้
หลานน้อยไปบ้านโน่นแม่เขารับไปตั้งหมู่บ้าน
คือได้ยินข่าวว่าหลานน้อยบอกเลขถูกสองงวดบ่แม่
แม่น
อายุเท่าใด
เด็กน้อยนั่น
จ้า
โอ้ย4 ขวบกว่านึง
ทันได้เข้าโรงเรียน
เขาอนุบาลแต่ว่าบ่ค่อยไปว่า เอาคันเว้าเลี้ยงผู้ลอยเป็นหยังจังไห้ก็โลดบ่แล้ว
ย้านครู
มีตั้ง3คนบ่ได้คู่เป็นหยังจังสิย้าน ผู้หนึงบ่อ่อยผู้หนึงเพิ่นก็อ่อยเอาอยู่
ไปใหม่ๆเด็กน้อยส่วนมากสิบ่ทันลึงครูบ่อยากไปโรงเรียน
ไปใหม่ๆแล้วก็ไปดีๆแล้วก็ไปดีๆอยู่ล่ะที่แรกวันนี้เลยมาหยุดอัน เราบ่สำบาย
จ้า
เราเป็นไข้
แล้วงวดนี้หลานน้อยบอกไป
บ่ งวดนี้บ่บอก
บ่ฮักบ่บอก
no เนี่ย
เว้าฮอดฝรั่งเป็น
แม่นแต่ว่า no
คันโน่นี่ถามจั่งใดก็บ่บอก
บ่ มื้อนั้นเขาเล่นอยู่ดีๆเขาแล่นมา อีแม่อีแม่ว่าซั่น63ซั่นเนาะ งวดรุ่นอีกออก36โอ้ยหากินเอ้ย
แม่จิตบ่ซื้อเลยบ่
บ่ได้ซื้อจักบาท เป็นไข้พร้อม คนมาขายบ่มีผู้ใดมาจักคนเงินก็มีถืออยู่500มันบ่มีคนมา
เลยบ่ได้ซื้อ
บ่ได้จักบาท แม่นคันยายเพิ่นอยู่นี่เราไปกรุงเทพบางหัน
แม่นเลาไปกรุงเทพ
ก็ซั่นก็แม่นถูกนำกัน อันไปวัด บางนึงหันพระบางหันแม่หนูจิ้ม เพิ่นเปลี่ยนเอาเกิบขาดมาเปลี่ยนข่อยบางในห่างๆซะ เกิบดีๆอยู่นั่นน่ะ
แล้วงวดนี้ร้านน้อยบ่ทันบอก
เงียบปัน หยัง
ปันห้อยไข่ แม่จิต
แม่จิตได้เลข17งวดนี้
17มาแต่ไสแม่
ได้มาแต่นำอาจารย์
อาจารย์วัดบ้านเฮานี่
แม่น วัดป่า
อ๋อป่าทางพุ่น
แม่น
วัดบ้านบ่ให้
เพิ่นว่าเพิ่นล้างบาตรเลข17แดงจึงคืนอยู่ บัดนี้เอาพระเขาไปถวายปู่ทั้ง หม่อง เผาศพอะเนาะ
ค่ะ
เพิ่นได้8ตัวหนึ่งพอดีเข้ากันกับเลขท้ายรถแม่พอดีเลย
รถเป็นหยังแม่
817แม่ก็ว่ามันเข้ากันเนาะแม่ว่าสิซื้อตัวเดียวนี่แหละ
เลขพระเพิ่นให้17เพิ่นล้างบาตรล้างไปล้างมาเลขขึ้น
แม่น แม่น
โตแดงจึ้งครึ่ง 17
แม่น หนึ่งเสียงมึงแม่เสียง
จ้า
แม่เสียงแม่ฝันว่าได้ขี่รถแต่ว่ารถบ่มีล้อหันไปคือเรือนี่
อืม จ้า
ไปริ้ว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 
อ๋อฝันเกี่ยวรถว่าได้ขี่รถ
แม่น
เลขรถเลยตรงกับเลขพระ
แม่นก็เลยว่าสิซื้อเลข
ก็เลยสิจัดเลย
รถเจ้าของก็เลยงวดนี้
อื ม
ก็สิซื้อ3ตัวนี้2ตัวนี้เนี่ย
ขี่ไปขี่มาแล่นคือเรือนี่บ่แม่
รถที่ขี่นี่ เขาสิล็อกขาเฮาไว้ บ่ให้ตีงว่าซั่น
จ้า จ้า
บัดนี้เขาเลยว่า คนขับรถคันนี้ คือนักกอล์ฟ ระดับโลกว่าซั่นว่า
จ้า
มาขับว่าซั่นก็โอ้ก็หน้าตาก็ดีอยู่เป็นฝรั่งเนาะ
จ้า
ไปบ่หยุดเลยจนว่าสอดแจ้งเม็ดฝันตอนตี 4กว่าๆนี่ล่ะ
จ้า
ก็เดินขึ้นมาเฮ้ย มันฝันว่าได้ขี่รถมันคือบ่มีล้อบ่แม่นสิบ่ได้รถ บ่ได้เปลี่ยนสิเอาโต ตรงๆเลยวันเถาะ
เลขรถคือ817 อันเลขรถคันนี้มันมีเลขแค่3ตัวบ่แม่
แม่น แม่นมีแค่3ตัว
แต่ว่าเลขพระ
817
เพิ่นล้างบาตรล้างไปล้างมาเลขขึ้นอยู่ในบาตรนี่17
ป้าดเพิ่นซื้อตั้งว่า12ใบเด้อ
เพิ่นซื้อไว้แล้ว
แม่นเพิ่นซื้อแล้วลอตเตอรี่
อืมเพิ่นบอกให้แม่เพิ่นซื้อนำเพิ่นบ่ค่ะ เออ
บอกแม่นี่ล่ะ
บอกแม่
แม่จิตซื้อแม่นเพิ่นว่าลองเบิ่งเด้อแม่ออกว่าซั่น
จิตให้ซื้อนำเพิ่น อืม
ลองเบิ่งลองเบิ่งเด้อโยมแม่เพิ่นว่าจั่งซี้
จ้าแม่จิต
แล้วแต่สิซื้อหลายซื้อน้อย
ฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์เลขรถเพิ่น
แต่ว่าตัวเราจองไว้เลย17
ตรงกันคักหายเนาะ
ตรงกัน
ล้างบาตรจั่งใดล้างไปล้างมาเลขขึ้น
อยู่ก้นบาตร เพิ่นกำลังเสร็จอยู่แดงจึงคืนอยู่พะนะ
อืม
ลองเบิ่งเด้อโยมแม่ทางออกก็ได้
จ้า17ตัวเดียวกันกับแม่จิตแม่จิตก็ฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์ทะเบียน
ก็เลยว่า แม่นตรงกันกับรถท้ายเจ้าของ ท้ายรถเจ้าของ
817
เลยสิลองซื้อเบิ่ง มันออกแต่โดนและล่ะแต่ว่า17ออกดีโพด
ปีนี้บ่ทันออก ปีเนี้ย
เวกปีนี้ท่านออกปีกายนี่ออกสองเทื่อ
ปีนี้บ่ทันออก ปี 68 17บ่ทันออก
17
คันออกก็สิออกงวดนี้
บ่แน่ดิเนาะ
แม่นค่ะ แม่จิตรเลาเป็นคนฝันแม่นเด้อค่ะงวดนั้นฝันเกี่ยวบ้าน
โอ้ยฝันเกี่ยวบ้านนี่
นอนนอนขึ้นบ้านออกเลข
ดีแต่ว่าบ่มีเงินซื้อ
ออกเลขบ้าน
ไปหากระปู มีแต่ขี้เต็มให้หน้าก็บ่กล้าลง น้ำไหลมากก็ไหลมากทั้งขี้ทั้งน้ำบ่ไหว
อืม จ้า
ตอนแรกก็ฝันว่าหนอนขึ้นนั่นล่ะ
จ้า
ย้อนอยู่หาไม่กลัวไม่กวดก็บ่เบิด
จ้า
เบิดก็ดีอยู่ คือบ้านเลขที่เจ้าของบ้านเลขที่เก่าซื่อเนาะ
จ้า
อันนี้จะเอา ศูนย์ใส่ มันบ่ได้หลายมันได้สองใบนี่
อืม แล้วงวดนี้ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้วนี่ 17
บ่ เบิดบ้านเฮาบ่มีจักคนสามคน
บ่มีก็เลยสิซื้อเอกชนเอาบ่แม่
ว่าสิซื้อใต้ดินลง
อืม
ก็สิบ่ซื้อหลายดอก
สัมภาษณ์ผลมาแล้วเด้อพี่น้อง
คือเสียมันเลี้ยงบ้านฝนยังตกวันนี้ไม่ตก มื้ออื่นสิไปตกขี้ตมน้ำเพิ่นอยู่ดอก
อ๋อโตบันท้าย
เพิ่นนั่น เลี้ยงบ้านอยู่
จ้าเลี้ยงบ้าน สรุปว่าแนวทางของแม่จิตมีส่ำนี้
ซิมเจ้าเฮ็ดหยังกิน
เด้อค่ะแม่จิตว่าเลขพระเพิ่นให้มาหางเดียวเพิ่นล้างบาตรล้างไปล้างมาเลขบาท เลขขึ้นอยู่คน17 <laughs> เว้าผิด17ป้าเว้าบ่แม่นหยังพี่น้องฝนมาเดี๋ยวสังกะสีสิเสียงดังนะคะ17ตรงกันก็เลขทะเบียนรถแม่จิตเพิ่นฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์นะคะ ขับไปขับมาก็รถกลายเป็นเรือนะคะทะเบียน817เลขตรงกันก็เลขพระ นะคะ แม่แล้วว่าจะซื้อซ้ำนี้นะคะเพิ่นจงไว้ถ้าซื้อเอกชนนะคะ ให้ FC พิจารณาเบิ่งเด้อให้แม่จิตโชคดีกับแนวทางความฝันกับเลขพระนะคะ
สาธุ เป็นก้อนปากนี่
ยามใดเพิ่นสิเอาหลานน้อยมาให้ล่ะเนี่ย
มื้ออื่นยามแลงพู้นล่ะก็จั่งสิมา มื้อนี้มาเขาก็สิบ่อยู่นำจ้ะ
คันเพิ่นสิบอกเองโดยที่ไม่ได้ถาม
แม่นบ่ถามบ่ต้องถาม
คือเด็กน้อย
นี่
ว่ามันเด็กน้อยผู้ชายที่หนูเคยเห็นนั่นน่ะ
บ่ได้เนาะแม่ยิงคักๆเลาหั้นทรงคือผู้ชาย
เออผู้หญิงผู้หญิง จ้ะคือผู้ชายแต่ว่าเป็นผู้หญิง
กระโปรงเลาสิบ่นุ่งแต่ผัดเกิดเลาสิดึงจนขาดเลย
อืม
แม่น วันเกิดให้ใส่กระโปรงก็บ่ใส่ เหลี่ยมยุบยับยุบยับเลาก็บ่ใส่บ่สวย เอี้ยนั่นน่ะ
อืม
เลาบ่มัก
หน้าตาคือผู้ชายแต่ว่าเป็นผู้หญิงคันสิบอกเลขบอกเองไม่ต้องถาม
แม่น แล่นมาซ้ำหูเฮาโลด คันออกสองงวด 63บัดนี้งวดรุ่นมาอีกก็ออก36
ออกบนแล้วออกล่าง
ก็ได้จักบาท
เลขออกมาบ่ฮอดบางอ้อพุ่นติแม่บ่ได้ซื้อเลย
ก็บางอ้ออยู่แล้วก็บอก ขนาดไม่เพิ่นอยู่กรุงเทพก็โทรบอกกัน ทั้งพุ่นเราก็ซื้อบ่ได้คือกัน
อืม
ซื้อเขาต้อง ออนไลน์เนาะ
จ้า
คือเฮา คันไม่เพิ่นอยู่ก็ถึงแล้ว
อืม
เขาว่าไม่เพิ่นบ่อยู่เขาก็บ่มาเด้ ซุมื้อแม่บ่ค่อยซื้อปานใดนะ
เอาพระเพิ่นบอกคักๆก็สิบ่ซื้ออยู่บ่นี่
เอาก็สิซื้ออยู่เงินก็มีอยู่ก็บ่มีคนมาขายเนาะ
จ้า
ดวง
จ้าอยู่กับดวงเนาะ
ดวง
ที่บ้านพายุเข้าฝนกำลังตกเด้อพี่น้องนะคะพิจารณาเบิ่งแนวทางของแม่จิตนะคะขอให้แม่จิตโชคดีเด้อ
จ้าสาธุ สมพรปาก
เดี๋ยวมื้อใดอาจสิเป็นงวดหน้าว่างๆสิมาเล่นนำหลานน้อยเพิ่นอยู่เพื่อเพิ่นบอกเลขนะคะ ต้องมาเสาร์อาทิตย์ค่ะบ่ได้เข้าโรงเรียนแม่นบ่แม่
ลางเที่ยเราก็บ่ไปก็ไปกับมันไปกับแม่จั่งซี้เราก็แล่นลงรถ มื้อวานนี่
อืม
คือสิตายย้อนรถเราแล่นลงเลยเราสิบ่สนใจเราแต่สิขับ
อืม
บ่อยากไปโรงเรียนจักเป็นอิหยังวะ
เอ้า